โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะท่านผอ.อรวินบุตรวงศ์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีควบคุมการผลิตรายการค่ะในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในสามพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
ใครเป็นอย่างเรา คงต้องรู้ว่าใจเราเป็นอย่างไร เห็น คนที่สวย เป็นต้องรักและจริงจังทุกที่ไป มันก็เรานี่เองและตัวร้ายเรานี่เองและใจง่าย ทำอย่างไรก็ยังไม่ยอมหายรักง่ายได้อย่างนั้น โอ้ โอ้โอ้โอ้ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด โอ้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 ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด คิด จะหยุดยั้ง เราก็รู้ว่ามันคงจะยากเย็น ลองมากี่ครั้ง เราก็รู้ว่าใจเรานั้นยังเป็น เจอกับเธอแวบเดียวแค่เพียงเห็นใจสถานมือเท้าเย็น ยังไม่เคยจะคุยก็เพียงเห็นแล้วก็เป็นอย่างนี้ โอ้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 ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด โอ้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 ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด โอ้ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด โอ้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 ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด โอ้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 ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง
ร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ร่วมพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่คงความเป็นอัตลักษณ์วิถี สร้างเศรษฐกิจดีมีสุขและปลอดภัย สังคมใต้คืนสันติสุข สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ค่ะท่านผู้ฟังคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการใต้สันติสุขนะคะเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะคะเราจะมาดูกันถึงเรื่องการอบรม หลักสูตรปฐมนิเทศข้าราชการใหม่จังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่สามกันค่ะก็เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นที่ในทุกๆมิตินะคะก่อนที่จะปฏิบัติงานการพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่สถาบันพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ค่ะก็จัดกิจกรรมอบรมหลักสูตรปฐมนิเทศข้าราชการพนักงานราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นก่อนเริ่มปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่สามนะคะก็จัดขึ้นระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณโรงแรมดิเวอร์ปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะโดย เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาค่ะท่านพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรนะคะเลขาธิการสอบต.ท่านก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมโดยมีนายธีรวิทย์เทียนควิโรจน์นะคะผู้อำนวยการสถาบัน พัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสอบต.ซึ่งก็เข้ามามีส่วนร่วมอบรมประกอบ ด้วยข้าราชการพนักงานราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายโอนหรือว่าช่วยราชการตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีทั้งหมดเลยในเก้าสิบคนเข้าร่วม ก็เพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ศาสนาประเพณีและก็วัฒนธรรมนะคะรวมทั้งระเบียบข้อกฎหมายพิเศษแล้วก็นโยบายการแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แก่ข้าราชการค่ะเพื่อให้มีทักษะในการปฏิบัติงานและก็ดำรงตนอย่างเหมาะสมในพื้นที่นะคะซึ่งเลขาธิการสอบต.ก็กล่าวในโอกาสนี้นะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องใช้ความเข้าใจต่อการเข้าถึงแล้วก็การแก้ไขปัญหาและพัฒนาเพราะว่าเป็นพื้นที่พิเศษข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งฝ่ายพลเรือนแล้วก็ในทุกภาคส่วนกระทรวงทบวงกรมทั้งระดับจังหวัดแล้วก็ระดับท้องถิ่นทุกส่วนก็มีความสำคัญที่ต้องเอ่อช่วยกันคลี่คลายสร้างความเข้าใจกันเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงปลอดภัยประชาชนต้องไม่มีความแตกต่างเหลื่อมล้ำเพราะความเป็นธรรมในสังคมและเป้าหมายที่สุดท้ายก็คือประชาชนจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีภายใต้วิถีชีวิตที่หลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องด้านต่างๆนะคะอย่างเช่นเรื่องของสอบต.กับการพัฒนาพื้นที่พิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอัตลักษณ์และก็ภูมิสังคมของจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงความสำคัญของภาษาแล้วก็วัฒนธรรมมาลายูในสังคมห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพื้นที่แนวนโยบายการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาความรู้ด้านประวัติศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตของความหลากหลายด้านวัฒนธรรมการสร้างเครือข่ายข้าราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็ต้องการที่จะให้เกิดประโยชน์ในการขับเคลื่อนในการประสานการแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนั่นคือส่วนสำคัญนะคะท่านผู้ฟังการสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยการที่จะลงไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต้องเข้าใจอัตลักษณ์ความเป็นความเป็นอยู่ต่างๆของพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อยากจะนำมาฝากกันในช่วงของรายการใต้สันติสุขในช่วงนี้นั่นก็คือคาราวานรถยนต์ลำเลียงต้นไผ่สู่โรงไฟฟ้าชีวมวลหลังจากที่มีการส่งเสริมการปลูกไผ่เศรษฐกิจให้เป็นพืชแห่งอนาคตของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่หมู่บ้านเปาะยานิหมู่ที่สามตำบลสแตงนอกตำบลสเต็งนอกค่ะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.นะคะก็เป็นประธานในการปล่อยขบวนคาราวานรถยนต์ขนต้นไผ่เพื่อลำเลียงสู่โรงงานไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่ชุมชนพร้อมกันนี้ก็ยังเป็นประธานตัดต้นไผ่ต้นแรกซึ่งเป็นแปลงไผ่ที่ปลูกนำร่องเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง นะคะที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังได้พูดคุยกับสภาเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการรายใหม่ ตลอดจนประชาชนชาวสวนไผ่ในพื้นที่ที่มาร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรก็กล่าวนะคะว่าสอบต.ได้ร่วมมือกับทุกๆหน่วยงาน เพราะหน้าที่ของสอบต.ก็คือช่วยพี่น้องประชาชนให้มีอาชีพและก็รายได้ที่มั่นคง ดังนั้นสอบต.ก็ต้องพยายามทุกด้านเพื่อหาวิธีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลายครอบครัวมีพื้นที่ไว้ปลูก ไว้ปลูกต้นยางพารา ต้นมะพร้าว ต้นปาล์ม หรือว่าผลไม้ต่างๆ แต่บางคนก็ปล่อยให้ที่ดินว่างเปล่า หรือมีที่ดินในสวนยาง ซึ่งควรนำมาใช้ประโยชน์มากกว่านี้ จึงได้คิดว่า พืช เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างความมั่นคงในอาชีพนั้นได้นะคะ ก็คือต้นไผ่ เพราะว่าไผ่เนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย รวมถึงสามารถนำมาเป็นพลังงานชีวมวล ซึ่งก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น เพราะว่าโรงงานไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้มีทั้งหมด สิบห้า โรง แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดยะลานี่เป็นจำนวน สี่ โรงด้วยกันนะคะ ดังนั้นต้นไผ่เนี่ยก็เป็นที่ต้องการอย่างมาก และในอนาคตนะคะ อาจจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็จะส่งผลให้ประชาชนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ โดยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรก็กล่าวอีกนะคะว่าไผ่เนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นในอนาคตนะคะ ก็น่าจะเป็นพืชที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนทีเดียวนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดทางภาครัฐนะคะ โดยสอบต.ก็กำลังเร่งส่งเสริมให้ปลูกพืชเศรษฐกิจหลักในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เดิมนะคะ ไผ่ก็เป็นพืชสำคัญที่คนไทยนั้นปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนา การที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรมาปลูกไผ่ในเชิงพาณิชย์นั้นนะคะ จำเป็นจะต้องมีการทำความเข้าใจในทุกภาคส่วนทำให้เห็นภาพรวมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ แล้วก็ปลายน้ำร่วมกัน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะคะ สอบต.ก็ได้มีการสร้างเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดยะลา ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนไผ่เศรษฐกิจร่วมกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์และก็องค์ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดิน การปลูกพืชแบบวนเกษตร การปลูกไผ่แล้วก็เลือก เอ่อ เลือกพันธุ์ โดยมีวิสาหกิจชุมชน ธนาคารต้นไม้อำเภอกาบังเป็นกลุ่มเกษตรกรแรกๆที่เข้ามาศึกษาการปลูกไผ่เศรษฐกิจอย่างจริงจังนะคะ จนทำให้ชาวบ้านทุกพื้นที่ให้ความสนใจและก็ร่วมกันปลูกไผ่จนได้รับความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ส่วนทางด้านของนายอับดุลลอเซะ บาเอะเจ้าของสวนไผ่ก็กล่าวนะคะว่าเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยจากการที่ได้รู้จักกับชาวบ้านท่านหนึ่งแล้วก็ได้แนะนำว่าให้เข้าร่วมโครงการปลูกต้นไผ่กับสอบต.ก็เลยตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมโครงการการปลูกไผ่อันนี้ก็ไม่ต่างกับการปลูกผักทั่วไปเพราะว่าใช้ระยะเวลาแค่ประมาณสองปีเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ฟังก็ได้ผลผลิตเพื่อนำไปจำหน่ายได้อันนี้ก็เป็นการเสริมรายได้ให้กับครอบครัวเพราะว่าถ้าเราปลูกไผ่แล้วไม่รู้จะนำไปขายที่ไหนตรงนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามีสภาเกษตรกรในพื้นที่ให้คำปรึกษาแล้วก็หาตลาดเพื่อนำไปจำหน่ายให้อีกด้วยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะและในอนาคตเนี่ยสวนไผ่แห่งนี้ก็ต้องมีการพัฒนาแปลงไผ่ให้ดีขึ้นมากไปกว่าเดิมก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของเลขาธิการสอบต.ที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เป็นอย่างมากการที่ท่านส่งเสริมให้ปลูกต้นไผ่ในพื้นที่นั้นก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านนายซอพีอุชมิทายาทเกษตรกรอำเภอรามันก็กล่าวขอบคุณทางด้านของสอบต.ด้วยเช่นเดียวกันที่ได้ขับเคลื่อนเรื่องของไผ่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจากที่ไม่มีงานตอนนี้ก็มีงานเพิ่มขึ้นรายได้ก็มากขึ้นทำให้ครอบครัวของตนเองเนี่ยมีกำลังใจต่อการทำการเกษตรมากขึ้นนะคะปัจจุบันค่ะพื้นที่อำเภอรามันได้ทำสัญญากับบริษัทโรงงานไฟฟ้าในพื้นที่จำนวน สองหมื่น ต้นโดยคิดต้นละสี่สิบบาทนะคะใช้พื้นที่ในการปลูกจำนวน เก้า เอ่อ แปดร้อยเก้าสิบ ไร่ใน แปด ตำบลนี่นะคะท่านผู้ฟังความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจซึ่งกันและกันนะคะในการส่งเสริมอาชีพและก็การสร้างรายได้นี่ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจนะคะว่าในส่วนของความเป็นอัตลักษณ์นะคะในขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆการส่งเสริมเรื่องของอาชีพก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะส่งต่อกันที่เรื่องของ ยุค New Normal ค่ะท่านผู้ฟังนะคะเลี้ยงไส้เดือนอาชีพยุค New Normal ไร้คู่แข่งนะคะก็ขอบคุณทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้นะคะจากทีมงาน เอ็ม บี ที สงขลาค่ะส่งเรื่องราวตรงนี้มาให้กับ ทุกๆท่านได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันนะคะ ปัจจุบันนะคะ ทางด้านของการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยถือว่าสามารถที่จะ ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเลี้ยงไส้เดือนสร้างรายได้ สองพัน บาทต่อเดือนในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็ใน เขาบอกว่าไส้เดือนเนี่ยเป็น เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยพิสมัย ต่อลักษณะลำตัวเรียวยาวผิวหนืดๆใช้ชีวิตชอนชัยอยู่ใต้ดินแต่สำหรับคนที่สบโอกาสวิธีหาเงินเข้ากระเป๋าสร้างรายได้อย่างสองสาวนะคะก็มีคุณบีปรารถนา สองพัน แล้วก็คุณสุรัตน์วดีสมทองหรือว่าคุณใหม่กลับมองเห็นต่างแบบที่ใครๆก็คาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะสองสาวเนี่ยถึงกับทิ้งงานสบายๆจากพนักงานธนาคารกับเจ้าหน้าที่วิศวกรแล้วก็มาเริ่มต้นเนื้อตัวคลุกเปื้อนดินนะคะเลี้ยงไส้เดือนทำเป็นปุ๋ยอย่างเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็มีรายได้หลักหมื่นเลยทีเดียว อาชีพที่แปลกใหม่ไร้คู่แข่งนะคะ การเลี้ยงไส้เดือนมีต้นทุนต่ำ ดูแลง่าย กำไรดี วิธีเลี้ยงไส้เดือนก็ศึกษาได้จากออนไลน์ จนปัจจุบันเนี่ยทำมาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว ซึ่งสองสาวก็ได้พัฒนาเป็นฟาร์มไส้เดือนหาดใหญ่สงขลา ฟาร์มไส้เดือนแห่งนี้นะคะ ก็ได้เพาะเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์ เอ เอฟ แล้วก็ทดลองค้นคว้าไส้เดือนสายพันธุ์ต่างๆ แล้วก็มูลสัตว์ชนิดอื่นๆ นำมาพัฒนาจนได้ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนที่มีมูลค่าสำหรับดินแล้วก็พืช สามารถนำไปใช้ปรับปรุงบำรุงดินให้มีคุณภาพ แล้วก็เพิ่มสารอาหารให้กับพืชในแปลงของเกษตรกรด้วยนะคะ ซึ่งในยุคของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย ผู้ที่มีชีวิตวิถีใหม่ก็หันมาสนใจทำเกษตรใกล้ตัว ด้วยการเพิ่มออเดอร์ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยมีการจำหน่ายมูลไส้เดือนปริมาณ หนึ่ง ตันต่อเดือนนะคะ ยอดกลับเพิ่มขึ้นเป็น สองถึงสาม ตันต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ เขาก็เรียกได้ว่าวิกฤตนี้ก็เป็นโอกาสนะคะ นี่คือตรรกะที่นำมาใช้ได้จริงเสมอในการแสวงหาโอกาสให้กับชีวิต จากแบบอย่างความสำเร็จของสองสาวเจ้าของฟาร์มไส้เดือนที่เห็นผลมาแล้วนะคะ แต่ว่ามุ่งมั่นความมุ่งมั่นต่อเป้าหมาย แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ที่นำมาฝากกันในช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะ ทางสวทสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ กับดิฉันทีเจเล็กค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะ ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังอยู่นะคะ มีข้อคิดเห็น มีข้อเสนอแนะประการใดนะคะ ในส่วนของทางรายการของเราก็มีทั้ง ทางโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สาม ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ถึง ห้า นะคะ หรือว่าทางเพจวิทยุแปดสุพรรณบุรีของเราก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ ช่วงของรายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังค่ะ เจอเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวานหากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ หนักใจตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รัก ร่างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กัน ช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไป ไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ เจ็บปวดเสมอ ที่ต้องเจอกัน เอ่ยปากต่อกัน เหมือนคนใหม่ จำใจแสดงแกล้งทำกันไป ยังไม่ค่อยเต็มใจยังกับคนไม่เคยรักกัน คนที่รัก ร้างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไป ไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่